โอเค สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วยรออีกสักแป๊บนึงนะครับ ผมขอไล่เปิดคอมเมนต์กันนะครับ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมฟิลร้าน Mocare นะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็รีวิวตัวโทรศัพท์อย่างที่ผมเคยสัญญาไว้กับตอน iQOO Neo 10 นะครับ ว่าถ้ามีรุ่นใหม่มาเนี่ย ก็จะทำการไลฟ์รีวิวเลยทีเดียวนะครับ เพื่อความรวดเร็วนั่นเอง แต่ในรอบนี้นะครับ ผมมีการเพิ่มเติมหัวข้อในการรีวิวหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามานั่งดูแล้วเนี่ย ตัวคลิปเต็มนะครับ ที่หลายคนติดตามแล้วก็ดูผมเนี่ย เพราะว่าความละเอียดครบถ้วนของข้อมูลนะครับ ก็เลยไปหาวิธีมาว่าถ้าเกิดเราไลฟ์สดเนี่ย โดยที่หัวข้อการรีวิวทุกอย่างเนี่ยยังคงใกล้เคียงเดิม แล้วก็เห็นผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ถ้าผิดพลาดประการไหนใครอยากแนะนำอะไรก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับสำหรับครั้งนี้ที่ผมจะรีวิวนั่นก็คือ Infinix GT 30 Pro นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ตัวท็อปสุดของ Infinix นะครับ จริงๆแล้วขี่กันมาคู่เลยนะ ก็คือจะมี Infinix Note กับ Infinix GT นะครับ แต่ด้วย character ของแบรนด์ Infinix เองเนี่ย ตัว Infinix GT เนี่ยค่อนข้างจะมีคนสนใจเยอะกว่านะครับ ด้วยความที่มันเป็น gaming ด้วยนะ ซึ่งรอบนี้มาถึงรุ่น GT 30 Pro นะครับ จากคราวก่อนรุ่น GT 20 Pro ที่มีผลตอบรับดีมากๆเลยนะ โอเคครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะ โอเคครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวกล่องของ Infinix GT 30 Pro นะครับหนึ่งเลยเนี่ยตัวกล่องมันดูมีความน่าสะสมมากนะ แล้วก็มีไม่กี่แบรนด์นะครับที่ทำกล่องได้น่าสะสมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ตัวโทรศัพท์ของมือถือเนี่ยมักจะทำกล่องเล็กๆเนาะ เน้นแบบว่ารักโลกไว้ก่อน แต่ของ Infinix เนี่ยไม่สนนะครับ สนความสวยงามบนชั้นวางแล้วนะ นี่เลยครับตัวดีไซน์เนี่ยมันจะมีเหมือนความเป็น ยังไงดี เหมือนกล่อง อุปกรณ์กล่องระเบิดแบบสมัยใหม่นะครับไฮเทคหน่อยนะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างตัวกล่องนะครับ ด้านหลังก็จะมีการบอกสเปคของตัวเครื่อง การรับประกันตรงนี้นะครับ เราสามารถสแกน QR code แล้วก็ติดต่อศูนย์โดยตรงได้เลยหากมีปัญหา สติกเกอร์กสทชนะครับ แล้วก็พวก IMEI ต่างๆและนี้นะครับก็จะเป็นตัวกล่องของตัว GT 30 Pro ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนเลย เปิดมานะครับ เราจะเจอของอยู่ 2 อย่าง อันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวพัดลมนะครับ ที่เป็นของแถมของเขาเลยติดมากับเครื่อง แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นกล่องเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสลัก น่าจะเป็นเหมือน keyword นะครับ ของรุ่นนี้ก็เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับ การเล่นเกมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นกล่องตัวพัดลมนะครับ ตัวพัดลมเนี่ยผมจะไม่ได้ unbox นะ ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกมนะครับ เป็นพัดลมแบบไร้สาย แปะไปที่ตัวเครื่องก็จะช่วยระบายความร้อนในกล่องนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกล่องเครื่องนะ เรามาดูกันเลยครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องเครื่องนะครับ ข้างในนี้กล่องเล็กอันแรกเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวเคสนะ จะมีเข็มจิ้มซิม อันนี้ก็จะเป็นตัวเคสนะครับ แล้วก็ตัว วงกลมแท่นชาร์จไร้สาย MagSafe แล้วก็ตัวคู่มือนะครับ อันนี้เข็มจิ้มซิมบอกไปแล้ว โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องของเรานั่นเองครับ นี่ อันนี้จะเป็นดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ อ๋อไลท์กระตุกนะครับ เอางี้ครับทุกคน พอดีตอนเนี้ยผม ลองไลฟ์3ที่พร้อมกันนะ ก็คือ Shopee Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ แต่ว่ามีคนช่วยดูเขาบอกว่ากระตุกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้มือนะ วันนี้ไลฟ์แล้วมันกระตุกเนี่ยมันเสียอรรถรสนะครับ เพราะว่าไลฟ์เนี่ยน่าจะยาวนะครับสำหรับใครที่รอดู Infinix GT 30 Pro เนี่ย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อตอนนี้ของก็มีแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่เพจหรือว่า www.mocare.co.th นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาแก้ตัว ขอโทษนะครับ สวัสดีครับ